ครับวันนี้ก็มาพบกับนะครับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับพระคันธราช ปางขอฝนนะครับผม ออกเมื่อสิบสี่พฤศจิกายนนะครับเป็นที่ระลึกวันพระบิดาฝนหลวงนะครับ ด้านหน้าสวยงามมากครับอันนี้เป็นโลหะเงินนะครับ ปางขอฝนครับ เนื้อเงินบางนะครับ นี่ครับ กรมการฝนหลวงนะครับกองบินเกษตรนะครับ สิบสี่พฤศจิกายนวันพระบิดาแห่ง ฝนหลวงไทยนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเครื่องบิน ที่ทำฝนเทียมนะครับ เนื้อเงินนะครับมีหมายเลขกำกับ แปดเก้า สวยงามมากครับ สนใจทักทายได้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีสิ่งสะสมนะอื่นๆนะครับเดี๋ยวก็จะทยอยลงเรื่อยๆ ให้ ท่านได้รับชมนะครับ ถ้าสนใจก็ ทักมาได้นะครับ สวยงามมากครับผม ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ